ต้นอาทิตย์นะคะ คุณวานอยากให้คุณกลับไปสื่อสารกับตัวเอง ถอยอาจออกจากทุกคนเนาะกลับไปอยู่ในสภาวะที่เป็นสมาธิเนาะแล้วทบทวนเป้าหมายเนาะและให้มองทุกอย่างเป็นมุมกว้างมองจากข้างบน มาแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นให้มองจากมุมกว้างว่าทำไมถึงต้องทำสิ่งนี้เพราะอะไร ไม่ให้เลือกเพราะความอยากหรือไม่อยากหรือความโลภหรือความหลงแต่ให้เลือกด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรก็ได้เนาะให้ดูจากมุมกว้างเป็นหลักนี่ เชื่อว่าเนี่ยให้คุณออกมาจากสภาวะนี้สภาวะที่เอาแต่คิดว่าจะทำยังไงดีเพียงแค่ยกตัวออกจากน้ำจากความคิดความเครียดความกดดันและลงมือทำเนาะ แล้วคุณอาจจะได้รับปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเนาะ เชื่อเลยว่ามันมีปาฏิหาริย์ใดๆรออยู่เนาะ แล้ว ทำไปเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างอ่ะเป็นเพียงประสบการณ์ชีวิตไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะไม่ต้องคิดว่าจะทำดีไหมหรือไม่ทำดีถ้าเกิดมีคำถามเนี้ยให้ไปทำก่อนแล้วไปเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตนะคะที่ออกไปให้นะคะและให้มองไปที่แสงสว่างเนาะ ไม่โฟกัสไปในสิ่งที่มันไม่ดีคือทุกคนอะไม่มีใครดี 100% หรอก